ในขณะเดียวกันในโลกออนไลน์บางกลุ่มเนี่ยไปโจมตีพรรคไทยภักดีนะคือไปได้ค่าเป็นพรรคน้องใหม่
ค่ะ อืม
แล้วได้คะแนนแค่ ห้าพัน
ค่ะ
ทางกรรมการโฆษกพรรคเนี่ยก็เลยได้ออกมาชี้แจงตอบโต้ฮะ
ค่ะ โดยคุณสุขสันต์แสงสีคณะกรรมการโฆษกพรรคไทยภักดีนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ผ่าน Facebook ค่ะ ของไทยภักดี ข้อความบอกว่าพวกสามกีบพยายามปล่อยกระแสด้อยค่าพวกเราไทยภักดี ว่าได้คะแนนมา ห้าพัน นะ วันหนึ่งพวกคุณ อ่า อันนี้แบบยาวนะ ว่าได้คะแนนมา ห้าพัน แค่ตัวเลขพวกนี้ก็มั่วแล้ว และด้อยค่ากันอย่างน่าไม่อาย เพราะความจริงพรรคใหม่ของพวกเราใช้เวลาเพียง ยี่สิบสี่ วัน เราได้รับความไว้วางใจ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน คุณจะไม่พูดถึงเสียงบริสุทธิ์อีก เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน คงไม่ยุติธรรมกับประชาชนที่ศรัทธาไทยภักดี เมื่อเทียบกับพวกคุณที่มีสสร่วม เจ็ดสิบ คน หรือแม้แต่บางพรรคเดินมา สิบเจ็ด ปี มีสสเป็นร้อย แถมมีเงินทุนมหาศาลจากนายทุนในสังกัด และเครือข่ายส่วนใหญ่ที่พยายามไม่ทำข่าวพวกเรา แสดงความกลัวความคลี่ขลาดให้พวกเราได้เห็นอย่างชัดเจน คุณสุขสันต์แสงสีค่ะบอกว่า ยี่สิบสี่ วันของไทยภักดี ในหลักสี่จตุจักรจึงมีความหมายและเป็นความหวังของคนเกือบ หกพัน คน และอนาคตอันใกล้นี้พวกสามกีบ สมองตีบทั้งหลายจงจำไว้ พวกคุณจะหนาว และคุณอย่าลืมเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คนอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะรอโอกาสออกมาช่วยกันสั่งสอนพวกคุณ
ครับ
นี่
อ่านี่ก็เป็นการตอบโต้นะ
ค่ะ
คือได้มาเกือบ หกพัน นี่ก็ไม่ถือว่าน้อยนะ
ค่ะ
สำหรับพรรคที่ใช้เวลาหาเสียงเพิ่งตั้งนะ
ยี่สิบสี่ วัน
ไม่มีฐานสกสขไม่มีอำนาจรัฐ ไม่มีนายทุนใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
นะแล้วก็เดินเริ่มจากศูนย์นะ จากดินนะ
ค่ะ
นะค่อยๆปั้นมานะอันนี้ก็คือพรรคไทยภักดี ทีนี้การเลือกตั้งครั้งที่กำลังจะมีขึ้นเนี่ยก็เปลี่ยนกลับไปบัตรสองใบแล้วก็ต้องมีการแบ่งเขตใหม่
ค่ะ
เพราะจำนวนประชากรก็เปลี่ยนไปด้วยนะสสปุ้ยพิมพัฒนาวิชัยกุลสสนครศรีธรรมราชได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ
สรุปว่าจังหวัดนครศรีจะมีสสเพิ่มอีกหนึ่งคน แบ่งเป็นเก้าเขตเลือกตั้ง อันนี้เป็นข้อมูลจาก Facebook ของสสปุ้ย พิมพัฒนานครศรีธรรมราช อย่างเป็นทางการเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมานะ
ค่ะ
โดยเฉพาะแบ่งเขตเลือกตั้งเขตอำเภอไหนอยู่ยังไงกับเป็นเขตยังไง แต่ไปตรวจสอบดูในโลกออนไลน์ฮะมีการแชร์เป็น หนังสือฉบับนี้ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า การประกาศจำนวนราษฎรตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรและการเตรียมความพร้อมในการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นหนังสือที่ลงนามโดยเลขาธิการกกตฮะ เรียนผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดและกรุงเทพมหานคร มีการแนบตารางคำนวณ จำนวนสสแบบแบ่งเขตแต่ละจังหวัดจะพึงมี เห็นไหมฮะ นี่ตารางนี้นะฮะ ตารางนี้มีอยู่สองแผ่นก็ครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ค่ะ
ย้ำนะฮะอันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับ ว่าสุดท้ายแล้ว จำนวนสสแต่ละจังหวัดเนี่ย เป็นตามนี้แล้วในแต่ละจังหวัดแบ่งเขตกันยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ให้ดูคร่าวๆ ในตารางนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย ตามจำนวนประชากรนะจำนวนราษฎรเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ จำนวนสสก็ เก้าจุดสามหก ห้าหก เห็นไหมแต่ถ้าเป็นจำนวนเต็มเนี่ย
ค่ะ
ก็เก้าคน
ค่ะ
นะ นี่ คือคำนวณอยู่บนฐานของจำนวนประชากรจำนวนราษฎรในทะเบียนราษฎร์แต่ละจังหวัด
ค่ะ
คือถ้าเป็นตามนี้นครศรีธรรมราชเนี่ยก็จะมีสส มากกว่าปัจจุบัน
อืม
ปัจจุบันเนี่ยนครศรีธรรมราชมีสสแปดคนนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนเป็นเก้า นะอย่างบางจังหวัดถ้าเอาตามตารางนี้นะฮะ อย่างจังหวัดเยอะๆในภาคใต้นะที่มีสสเยอะๆสุราษฎร์ธานีเนี่ย ปัจจุบันมีสสหกคนนะ สุราษฎร์ธานีนะ แล้วในตารางนี้เนี่ย ในตารางนี้เนี่ยก็จะมีสสเป็นเจ็ดคนนะฮะ
ค่ะ
เป็นเจ็ดนะก็จะเพิ่มอีกหนึ่งนะฮะ เห็นไหมแล้วก็อย่างจังหวัดสามจังหวัดภาคใต้ปัตตานีปัจจุบันมีสี่นราธิวาสมีสี่ยะลามีสามนะ สามจังหวัดภาคใต้อ่าเดี๋ยวลองดูให้นะสามจังหวัดภาคใต้ สามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเดี๋ยวถ้าดูตารางเดี๋ยวเอาตารางขึ้นมาเต็มๆนะฮะ สามจังหวัดภาคใต้นะฮะ เอ๊ะเมื่อกี้ติเอาไว้แวบๆอยู่ตรงไหนละ
อืม
อ่า เดิมเนี่ย นราธิวาสมีสี่
ค่ะ
อ่ายะลามีสามปัตตานีมีสี่นะฮะ สามจังหวัดภาคใต้ อ่าเดี๋ยวนะฮะ ติ๊กไว้เมื่อกี้นี่ไปไหนแล้วเนี่ยนราธิวาส ก็จะมีห้านะฮะ นราธิวาสจะมีห้า นะฮะเห็นไหมฮะ อ่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะนราธิวาสนี่เพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ยะลาเนี่ยมีสามเหมือนเดิม เห็นไหม แล้วก็ปัตตานี นะ อ่าปัตตานีเนี่ยมีสี่เหมือนเดิม
ค่ะ
เห็นไหมฮะนี่จังหวัดต่างๆตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตราดเนี่ยมีหนึ่งนะตราดระนองสมุทรสงคราม สิงห์บุรีมีหนึ่งนะฮะ ตามอันใหม่ที่แบ่งนี่นะฮะ ชัยนาทนครนายกพังงามุกดาหารแม่ฮ่องสอน ลำพูน สตูลอ่างทองอำนาจเจริญอุทัยธานี อ่ามีสองนะฮะจังหวัดที่อ่านเมื่อสักครู่นี้ มีสามคนสสสามคนก็จะมีกระบี่ จันทบุรีชุมพรน่านบึงกาฬ ประจวบปราจีนบุรีพะเยาพัทลุง พิจิตรเพชรบุรีแพร่ ภูเก็ต ยโสธร ยะลาสระแก้วหนองคายหนองบัวลำพูอุตรดิตถ์ อันนี้มีสามคนนะฮะตามจังหวัดที่อ่าน จังหวัดที่จะมีสสสี่คนก็จะมี กำแพงเพชรฉะเชิงเทราตรังตากนครพนม ปัตตานี ลพบุรี ลำปางเลยสมุทรสาครสระบุรีสุโขทัยฮะ แล้วก็จังหวัดที่จะมีสสห้าคนก็กาญจนบุรีนราธิวาส อยุธยาพิษณุโลกระยองราชบุรี สุพรรณบุรีนะฮะ จังหวัดที่จะมีสสหกคนก็กาฬสินธุ์นครปฐมนครสวรรค์เพชรบูรณ์ มหาสารคามฮะ จังหวัดที่จะมีสสเจ็ดคนก็ ชัยภูมิ ปทุมธานีสกลนครสุราษฎร์ธานี มีสสแปดคนก็ เชียงรายนนทบุรี ร้อยเอ็ดสมุทรปราการ สุรินทร์ นครศรีธรรมราช ศรีสะเกษ อ่านครศรีธรรมราชนี่เก้าคนนะฮะศรีสะเกษก็เก้าคนสงขลาเก้าคน อุดรธานีเก้าคนฮะ และจังหวัดที่มีสสสิบคนก็มีอุดรอุดรธานีกับชลบุรี โหชลบุรีนี่สสเยอะนะอุดรธานีมีเก้านะขออภัย
ค่ะ
ชลบุรีสิบคน บุรีรัมย์สิบคนฮะ
ค่ะ
ขอนแก่นสิบเอ็ดคนเชียงใหม่สิบเอ็ดคนอุบลสิบเอ็ดคน
ค่ะ
นครราชสีมาสิบหกคนกรุงเทพสามสิบสามคน นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการ
ค่ะ
นะฮะ ก็หลายจังหวัดจำนวนสสก็เพิ่มขึ้น นะแต่จะเพิ่มขึ้น มากเพิ่มขึ้นเนี่ยบางจังหวัดก็เพิ่มบางจังหวัดก็ไม่เพิ่มตามแต่จำนวนประชากร
ค่ะ
เพราะว่าจำนวนสสสสเขตเนี่ยนะที่จะเลือกกันหลังจากนี้ มันจะต้องสะท้อนผ่านจำนวนประชากรนะอันนี้เป็นข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการแล้วบัตรสองใบเนี่ยก็สสเขต แล้วจากนั้นอีกใบหนึ่งก็เลือกพรรค พรรคไหนจะได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ดูที่เกณฑ์การคำนวณคะแนนอีกต่างหากทีนี้ อาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยเมื่อวานนี้แสดงความเห็น โพสต์เฟซบุ๊กนะฮะ อาจารย์ไตรรงค์เมื่อวานนี้ว่าด้วยเรื่องรู้หน้าไม่รู้ใจ นะรู้หน้าไม่รู้ใจ เจี้ยนเมี่ยนปูเจี้ยนซินนะฮะ นี่โพสต์เรื่องนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรี
เจียนเมี่ยนปูเจียนซินก็คือพบหน้าไม่พบใจ เจียนเมี่ยนนี่พบหน้า ปูเจียนซินก็ไม่พบใจ
พบหน้าไม่พบใจแต่พอแปลเป็นไทยเป็นสระสรวยก็เป็นรู้หน้า
ค่ะ ไม่รู้ใจ
ไม่รู้ใจ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ไตรรงค์เนี่ยเล่าเรื่อง เรื่องของในเมืองจีนนะ กษัตริย์โน้นกษัตริย์นี้นะแต่สรุปสุดท้ายเลยอาจารย์ไตรรงค์นี่ขมวดปมนะทั้งหมดเนี่ยที่เล่ามาเนี่ยเป็นเกร็ดข้อมูลในประวัติศาสตร์นะ
ค่ะ
แต่ทิ้งท้ายเอาไว้สรุป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การปากอย่างใจอย่างการหน้าไหว้หลังหลอกการคดในข้องอในกระดูกของเหล่านักการเมือง และนักปกครองนั้น มันมีมานานแล้ว เคยเกิดขึ้น สองพัน กว่าปีแล้วที่ประเทศจีน เคยเกิดขึ้นอีกมากมายหลายแห่งในโลกนี้ และมันก็กำลังเกิดขึ้นในการเมืองไทยในปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วอาจารย์ไตรรงค์เนี่ย อุตส่าห์วงเล็บไว้ด้วยนะ ว่ากรณีที่กำลังเล่าเนี่ยนะเปรียบเทียบอะไรกับกรณีในเมืองไทยนะ คือ การที่พยายามจะไปชักจูงให้แก้รัฐธรรมนูญ เพื่อให้ลูกไปเข้าตีนของฝ่ายตรงข้ามของเจ้านายตัวเอง
ค่ะ
นะอันนี้คือเปรียบเทียบ กับบริบทของการเมืองในปัจจุบัน คือเรื่องเล่าในจีนเนี่ย จะมีลูกน้องคนหนึ่ง พยายามที่จะบอกเจ้านายนะว่าให้ทำนี่สิให้ทำนั่นสิ แต่เป็นกลอุบาย เพื่อให้ไปเข้าทางของ
ฝั่ง
ศัตรูของเจ้านาย
ค่ะ
ที่ตัวเองเนี่ยดีลไว้อยู่ คุณคุณไหมฮะ นี่อาจารย์ไตรรงค์พูดถึงในเมืองจีนนะ
เริ่มเห็นภาพแล้ว เริ่มเห็นภาพแล้ว
อ่า มีคนคนหนึ่งเป็นลูกน้องของคนนี้
ค่ะ
นะแต่ไปดีล กับศัตรูของเจ้านายตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็พูดยุแย่ ให้เจ้านายตัวเองเนี่ยทำโน่นทำนี่ลงโทษไอ้นั่นจัดการไอ้นี่ ตัดสินใจแบบนั้นแบบนี้
ค่ะ
เพื่อให้มันเข้าทางศัตรูของเจ้านาย
ค่ะ
ที่ตัวเองไปดีลไว้ เห็นไหมอันนี้อาจารย์ไตรรงค์นี่ยกเกร็ดในเมืองจีนมานะ หนึ่งในตัวอย่างก็คือการชักจูงให้แก้รัฐธรรมนูญให้ลูกเข้าตีนฝ่ายตรงข้ามของเจ้านายตัวเอง อาจารย์ไตรรงค์นี่จึงบอกว่า มันสอนให้รู้ว่า นะเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน รู้หน้าแต่ไม่สามารถรู้ใจได้หรอกเจี้ยนเมี่ยนปูเจี้ยนซิน
ค่ะ
เห็นไหม นี่คือข้อมูลจากอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีมาพร้อมกับเกร็ดแง่คิดที่แหลมคมเสมอฮะ
ค่ะ
นะลองนึกดูศัตรู ของ ศัตรูของศัตรูข้าพเจ้า
ค่ะ
นะคือมิตร
อืม
นะอ่าอันนี้ ศัตรูของเจ้านายข้าพเจ้า
ค่ะ
นะ เป็นมิตรของข้าพเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้าดีไว้
ค่ะ
นะได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้อันนี้อาจารย์ไตรรงค์นี่ให้แง่คิดนะ
อืม
ส่วนเรื่องยุบสภาเนี่ยมันก็ต้องใช้กฎหมายเลือกตั้งอันใหม่
ค่ะ
อาจารย์วิษณุเครืองามเมื่อวานนี้ ได้มีการแจงไทม์ไลน์กฎหมายลูกสองฉบับก็คือกฎหมายเลือกตั้งสสนะฮะ ตอนนี้กกตกำลังรับฟังความเห็นอยู่เจ็ดกุมภาพันธ์กกตจะส่งร่างให้รัฐบาลและรัฐบาลก็จะส่งให้วิปดูตามระเบียบแล้วหลังจากนั้น วิปก็จะดำเนินการจะส่งสภาเนี่ยในราวๆวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะ แล้วก็สภาก็น่าจะพิจารณาได้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ แต่นี่เป็นการทำงานของสภานะฮะก็ไปก้าวก่ายของสภาเขาไม่ได้
ค่ะ
น่าจะประกาศใช้ได้ราวๆเดือนกรกฎาคมหกห้า
อืม
นั่นคือไทม์ไลน์กฎหมายเลือกตั้ง
ค่ะ
ที่อาจารย์วิษณุบอกนะ เดือนกรกฎาคมหกห้า น่าจะได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีการยุบสภาขึ้น นะก่อนกฎหมายลูกเสร็จเนี่ยมันจะมีปัญหาโดยเฉพาะวิธีการนับคะแนน นะซึ่งมันจะมีรายละเอียดเอาหีบไปรวมนับคะแนนจุดหนึ่งป้องกันการทุจริตนะมันก็จะมีรายละเอียด อ่าอันนี้เป็นเรื่องไทม์ไลน์ของกฎหมายลูกนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็พูดถึงเรื่องเลือกตั้งซ่อมว่าก็เป็นการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนจะเลือกใครเรื่องพรรคไหนจะเป็นรัฐบาลจะเป็นฝ่ายค้านก็ขอให้เป็นพรรคการเมืองที่ต่อสู้กันตามระบบแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนต่อ อย่าไปตีความอย่าไปใช้โอกาสนี้สร้างความแตกแยก
ค่ะ
สร้างความปั่นป่วนขึ้นมาอีกนะอันนี้นายกพูดในสภาแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงาน จะเป็นพรรคฝ่ายค้านพรรคไหนพรรครัฐบาลแพ้ชนะไม่เป็นไรเราเป็นรัฐบาลเราทำงานต่อไปส่วนที่จะมีการยื่นอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติไม่ไว้วางใจเนี่ยนะเป็นการเปิดอภิปรายทั่วไปเนี่ย ก็รับทราบญัตติที่ฝ่ายค้านนี่ไปยื่นแล้ว
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดกุมภาพันธ์นะก็พร้อมที่จะไปชี้แจงอันนี้คือทางท่าทีของรัฐบาล
ค่ะ